สวัสดีครับ กับผมอาศักดิ์จัมโบ้ นะครับ ก็วันนี้ก็ได้รับเรื่องจากคุณกรณ์นะครับ บอกว่า ให้อาศักดิ์เล่าเรื่องนี้ วันนี้คือมีชื่อเรื่องว่า คู่ชีวิตก็ฟังนะครับ ก็ฟังฟังไป ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ คู่ชีวิต ยังไงล่ะครับ คู่ชีวิต มีอะไรบ้าง คู่ชีวิตก็มี ชายกับหญิง ชายกับชาย หญิงกับหญิง ก็เป็นคู่ชีวิตนะครับ เฉพาะเรื่อง คู่ชีวิต นะครับ คู่ชีวิตก็หมายถึงว่าสองคนขึ้นไป นะครับสองคน ผัวเมียหรือคู่ชีวิตนี้ นะครับ เขาบอกว่า จะถือเป็นเรื่องที่สัญญาที่แท้จริงไม่ได้ อ้าวแล้วผัวเมียที่อยู่กันอยู่ทุกวันนี้หรือคู่ชีวิตที่อยู่กันทุกวันนี้เพราะอะไรล่ะครับ ถึง ได้อยู่ กันนานๆ ถึงได้อยู่ถึงเฒ่าถึงแก่กัน ก็เห็นเห็นกันอยู่ ใช่ครับ จริงครับ แต่ว่า มันเป็นแค่ประคับประคอง ในระหว่างคนเราสองคนขึ้นไปนะครับ ที่อยู่ด้วยกัน คือสองคนนี่แหละครับ คือผัวเมียนี่แหละ อยู่กันแบบสองคนขึ้นไปนี่ เป็นการ เป็นการสัญญาแบบ ประคับประคอง คือหมายความว่า ซึ่งกันและกัน นะครับ ลดหย่อนผ่อนผัน ให้อภัย ถูกมั่งผิดมั่ง แล้วเราก็ไม่สามารถที่ จะพูดได้เต็มปากว่า เมียเราหรือผัวเราอย่างนี้ พูดไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ พูดไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อยู่กันได้ไหมอยู่กันได้ครับ อยู่ที่เราเข้าใจกัน ผัวเมียนี่คือที่สำคัญที่สุดคือเราเข้าใจกันนะครับ เราเข้าใจกัน ถ้าเราไม่เข้าใจกันแล้วเราจะอยู่กันไม่ได้แน่นอน นะครับ ก็เลยบอกว่า ผัวเมียเป็น สัญญาที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สัญญายังไงล่ะครับ อ่าอย่าลืม เราสัญญากันนะ ว่าเราต้องอยู่ถึงเฒ่าถึงแก่ เป็นถึงไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชร อ่าหญิงจะตอบหรือชายจะตอบก็ได้บอกว่าโอเค สัญญานี้จะไม่ลืม แต่ มันอาจจะในชีวิตของเรามันมันยาวนะครับ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบบางคนก็ร้อยปี มันยังไกล ว่าเรานี่ จะทำตามสัญญาที่ไว้ที่ว่าไว้ได้หรือไม่ นะครับได้หรือไม่ได้อยู่ที่เราสัญญา ที่ใจของเรา นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะให้มันอยู่ได้ ยาวๆเราก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันระหว่างผัวเมียนะครับ ให้อภัยซึ่งกันและกันผมจะไม่พูดกว้างเท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปนี้ คือเข้าใจกันเหมาะหมายความว่า ยกตัวอย่าง สั้นๆนะครับ คือผัว หรือว่าสามีนี่ เป็นชอบเป็นคนชอบดนตรีแบบนี้นะครับเป็นคนชอบดนตรี ภรรยาก็ต้องเข้าใจว่าเออ ไหนๆเขาก็ชอบ ในสิ่งที่ไม่เกินไป ในสิ่งที่ ไม่เหนือบากว่าแรง ก็ ให้เขาเล่นไป เขาชอบ นะครับมันเป็นแบบนี้ อาจจะเป็น ภรรยาหรือเมียเนี่ยครับ อาจจะขอผัวว่า อืม ฉันชอบ ทำกับข้าวที่ อร่อยๆแล้วนำไปขายแบบนี้ ถ้าเป็นอาชีพนะครับถ้าเป็น อดิเรกก็ฉันชอบเล่นกีฬาแบบ วอลเลย์บอลแบบนี้วอลเลย์บอล วอลเลย์บอลที่ไหนนี่ขาดไม่ได้ ก็ให้ให้ได้นะครับเป็นแบบนี้นะครับยกตัวอย่างเป็นแบบนี้สามีก็ต้องให้ได้แต่ว่าไม่เกินไป ใช่ว่าที่ไหนจะไปไปทั้งหมดก็ไม่ใช่นะครับแบบว่าที่พอไปได้ก็ให้ไปเพราะว่าเขาชอบแบบนี้ อืมหรือว่าสามีนี่ลงจากบ้านนี่ชอบแต่งตัว นะครับ ถ้าไม่ได้แต่งตัวไม่อยากออกบ้านไม่ออกจากอยากออกจากบ้านนะครับ แล้วภรรยาจะถือว่าเออแต่งตัวแล้วจะไปหาใครกันหนอแบบนี้ ก็ไม่ใช่นะครับก็เขาเคยแต่งตัวแบบนั้นก่อนจะลงบ้าน ลงจากบ้านนะครับก็ต้องให้เขาไปแบบนี้นะครับ อืม หรือภรรยาชอบแบบ อืมได้กล้อง อ่าสักตัว ไปที่ไหนไปเที่ยวแล้วไปถ่ายรูป ถ่ายวิวสวยๆแบบนี้นะครับ อืม อยากอยากทำแบบนี้ประจำถ้า ถ้าออกจากบ้านแล้วอยากจะถ่ายรูป ชอบถ่ายรูปแบบนี้เขาชอบหวานเถอะ ก็ต้องให้แบบนี้นะครับคือหมายความว่ายกตัวอย่างเฉยๆนะครับยกตัวอย่างเฉยๆ อืม อย่างอื่นก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน ถ้าต่างคนต่างเข้าใจกันแบบนี้ อยู่กันได้นานนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ นะครับ ที่ผัวเมียที่อยู่ด้วยกันนี่หลายๆอย่าง ที่ผมยกตัวอย่างนี้เป็นเพียงนิดหน่อยเท่านั้น นะครับ เรื่องอื่นก็คล้ายๆกันเลยนะครับ เรื่องอื่นๆก็คล้ายๆกัน บางทีเมียไม่ ไม่ในเวลานี้ไม่ชอบอะไรเลย ไม่อยากให้ สามีเข้ามาใกล้เลยอะไรเลยเนี่ย จะพูดได้เต็มจะพูดเต็มปากเลยก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องมีจุดอนุโลมนะครับ ให้นึกอยู่เสมอว่า อืม อันนี้ เป็นคนละคนกัน ลูกคนละพ่อละแม่มาอยู่ด้วยกันนะครับ จากมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปเนี่ย หรือว่าผัวเมียเนี่ย มันก็ต้อง เอาใจเขามาใส่ใจเรา ถ้างั้นอยู่กันไม่รอด เวลาสามีก็คิดเหมือนกันนะครับ เออเวลานี้ อืมภรรยาต้องการอะไรนะ ก็รู้ และเข้าใจกันนะครับ รู้แล้วก็เข้าใจกัน ก็อนุโลมมั่งนะครับ จะเอาแบบใจสามีเลยทั้งหมด หรือว่าผัวเลยนี่ ทั้งหมดก็ไม่ได้นะครับ ก็อยู่กันไม่ได้อีก นะครับ อันนี้เป็น แบบว่า ผัวเมียภรรยานี่จะเป็นสัญญาที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ ถ้าผิดใจกันเมื่อไหร่นี่ก็ หันหลังให้กันแล้วก็เป็นคนอื่นนะครับ ถ้าลูกเรานี่เราไป คุยไปจับไปว่าไป ยืนใกล้ยืนชิดอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับลูกเรา อันนี้เป็นสายเลือดแต่ผัวเมียนี่ ถ้าออกจากบ้านไปแล้วนี่ ทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้ ยาก ได้ก็ยากนะครับ ถ้าได้ยินข่าวว่ามีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนี่ยิ่งแล้วใหญ่ ยิ่งแล้วใหญ่ นะครับ อันนี้คือผัวเมียภรรยา นะครับ ก็เลยบอกว่า ไม่ต้องเล่าอะไรมากนักนะครับ คลิปนี้ผมก็ทำความเข้าใจกันเท่านี้ นะครับ สรุปว่าผัวเมียภรรยานี้ไม่ใช่สัญญาที่แท้จริง ไม่ใช่เมียเราร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ผัวเราร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นแค่อยู่กันด้วยการประคับประคอง อยู่กันแบบเข้าใจกัน นะครับ นี่คือผัวเมีย ถ้าไม่เข้าใจกันแล้ว ก็ เตียงหัก หรือว่าครอบครัวนี้ก็ พัง เป็นว่าเท่านี้นะครับ ผมเล่าเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าผมจะเล่าเรื่อง อ่าเกี่ยวกับชีวิตนี่แหละ จะนำมาเล่าให้ฟัง แต่บางบางทีก็มีเพื่อนๆ แล้วก็ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ ได้ส่งเรื่องมาให้ผมเล่า ก็ เท่านี้ครับ วันนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กำลังใจคนเล่าด้วยนะครับ ศักดิ์จัมโบ้ครับ ช่องศักดิ์ทรงพลโดนใจ สวัสดีครับ
กด subscribe ติดตามคลิปใหม่ ช่องโดนใจด้วยครับ